สวัสดีครับ อยู่เกม LINE Ranger Konggang Channel นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะมาใช้ชูนะครับในการ raid guild นะครับ ทดลองใช้ชูให้ดู ก็คือตัวนี้นะครับ ส่วนการจัดทีมก็แบบนี้นะครับ เกียร์อะไรก็จัดหนักนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวไป raid เริ่มจากด่านยากไปด่านง่ายแล้วกันนะครับ อ่าโอเคนะครับ เริ่มจากด่านยากไปด่านง่ายนะครับ skill ชูยังไม่ติดนะครับ อ่านี่ครับติด skill แล้ว ไม่เข้าเลยเหรอ อืมเริ่มแล้วครับ นี่ครับ นี่ครับถือว่าช่วยเพื่อนนะครับ ก็มี buff ช่วยคนอื่นนะครับ ในการหลบ skill ของบอสนะครับ ก็หลบได้เป็นบางครั้งนะครับ ล้านหก ประมาณหนึ่งนะครับ เดี๋ยวดูก่อนรางวัลเป็นอะไร เป็นหมวก เป็นหมวก โอเค เลดคอนดอต่อ จังหวะดีครับ อืม อืม ติด skill พอดี ติด skill พอดี น่าจะได้เยอะอยู่ครับรอบนี้ ทำ damage ได้นะครับ สิบเก้าวิ สิบสองวิ ห้าวิ โอเคนะครับ ตายพอดี เหลือหนึ่งวิ ครับ ตายไปอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่มีคนตีไว้แล้ว ด่านนี้ตายแล้ว ก็มาปิดด่านนี้กัน โอ้โห ดังไปครับ ดังไป โอเคครับ อันนี้เหรียญ เอช บี นะครับ พยายามปล่อยเลออกมานะครับ เลปล่อยชูออกมานะครับ ในการทำ damage จังหวะที่มันติด skill นี้จะตีไม่เข้า สิบสี่วินะครับ โอเค เจ็ดวิ โอ้โห สี่วิ อ๋อ นี่ด่านนี้ไม่ตายนะครับ เหลืออยู่ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ได้ล้านกว่าๆ ด่านนี้ตียากนะครับ โอเค
แต่ฉันเปิดเพลงได้ไหม
ด่านนี้ไม่ตาย ก็เดี๋ยวเลดนกนะครับ แลกตีนะครับ แลกตีไปครั้งทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับ <coughs> ลุยเลยครับ แต่นกนี่ตียากนะครับ โอ้ skill ไม่ติด โอ้โห แบบนี้ สวยครับ ถ้า raid นกแล้ว ออก skill บ่อยขนาดนี้ โอ้ไม่ถอยให้เลยครับ แบบนี้แย่ครับ แบบนี้ เอาละครับ มาละ มาละ ติดแล้ว โอ้โห ยากครับ โอ้โห จอปากกระบอกเลยครับ อือหือ โหดไปไหมครับ แพ้ไม่ตายนะครับ ล้านหก เกือบตายนะครับ แต่ไม่ตาย โอเคนะครับ รับรางวัลนะครับ ตีไปสี่ดาบนะครับ ได้ได้มาสองรางวัล เปิดกล่องก็ ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ ลำดับกิจกรรม นิดหน่อยนะครับ ตีกันอยู่สองคนนะนะครับสำนักผม อืม <coughs> ใช้ได้นะครับ อืม ยังตีแรงไม่พอเหรอ โอเครับรางวัลไปนะครับ เดี๋ยวไปอัปเกรด ไปดูว่ามีอุปกรณ์อะไรให้กับเกรดบ้างครับที่ได้มานะครับ พอประมาณนะครับ อันนี้ได้มาเยอะนะครับ เดี๋ยวผมเอาเกรดหมวกนะครับ บวกสามไหม อ่ายังไม่ได้ <coughs> ช่วงนี้ไม่มีบวก หนึ่งจุดห้า นี้ก็ ลำบากนิดนึงนะครับ อ่ะโอเคได้มาบวกสามอยู่ครับ หลังจากที่เก็บมานะครับ พลังชีวิตแสนหนึ่ง ใช้ได้ใช้ได้ครับ โอเคอันนี้บวกไปแล้วนะครับ โอเคประมาณนี้ครับ
กาแฟ